สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวัน <laughs> ไม่ใช่ วันนี้ไม่ได้มาชี้เป้าครับวันนี้มา ตอบคำถามสมาชิกเกี่ยวกับ เรื่อง ความประหยัดน้ำมันครับของเจ้ารถกระป๋อนี่ว่ามันประมาณขนาดไหนพอดีมีสมาชิกถามกันเข้ามาครับก็คงคิดว่ารถเล็กเคคาเนี่ยมันจะประหยัดน้ำมันเยอะ ความรู้สึกผมว่ามันไม่ได้เยอะนะมันก็ปกติอะพอๆกับรถทั่วไปครับ ถ้าจะประหยัดก็ นิดเดียวครับนะนิดเดียว สาเหตุอันนี้คิดเองนะคงเป็นเพราะว่ารอบมันจัดนะครับ เครื่องยนต์มันเล็กนะ660 ซีซีนะถ้าเป็นตัวธรรมดานะแต่ผมนี่ใช้เป็น 1,300 อยู่แต่ก็ อารมณ์ประมาณเดียวกันครับ คือเหมือนเกียร์1เกียร์2เนี่ยรอบมันจัดกว่า เขาคงทำมาให้แบบเวลาเราบรรทุกขนของเนี่ยมันจะได้ ออกตัวได้ครับนะ เพราะว่ารถพวกเนี้ยมันเน้นแนวบรรทุกของส่งของอะไรประมาณนี้ครับมันไม่ใช่รถนั่งปกตินะแล้วเครื่องยนต์ที่มันเล็กเนี่ยมันก็เลยต้องทำให้รอบมันจัดนะครับนะมันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ มันไม่ได้ประหยัดมากนะ มันไม่ได้ประหยัดมาก แต่ถ้าเป็นประเทศ ญี่ปุ่นเนี่ย ข้อดีของรถเคคาคือเขาได้เรื่องภาษีมันจะถูก กว่าเยอะ กับเป็นประเภทที่มันเป็นรถนั่งนะ แต่ถามเรื่องประหยัดเนี่ยก็คือคงไม่ได้ประหยัดอะไรมากมายแต่อันนี้บ้านเรามันเป็นรถนำเข้าไงมันก็ราคามันก็เลยค่อนข้างจะแพงถ้าไปเทียบกับรถทั่วไปเนี่ยมันก็ มองดูเอาว่าอาจจะไม่คุ้มนะถ้าจะซื้อมาใช้งานแบบ มือใหม่ป้ายแดงนะเทียบกับรถ ปิกอัพทั่วไปเนี่ยก็ ปิกอัพทั่วไปดีกว่าแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะแต่ถ้าเกิดวันนี้เราคุยกันเรื่องความประหยัดน้ำมันนี่มันไม่ได้ต่างนะมันได้ต่าง นั่นแหละครับแต่ก็ถ้าเป็นมือสองก็ได้เรื่องของ ความถูกแหละนะความถูกถ้าคนชอบแนวนี้อยู่แล้วด้วยนะครับนะ ก็ได้เรื่องของความถูกอะไรต่างๆก็หาไม่ยากแล้วก็ยิ่งเป็นรถกระบะด้วยเนี่ยมันเป็นกระบะลอยขนของได้เต็มพื้นที่นะ แล้วก็เปิดได้สี่ด้านนะขนของยกขึ้นยกลงง่าย เหมาะกับการเข้าสวนเข้าไร่พื้นที่เล็กๆแคบๆนะไม่ได้ต้องการรถหนักเข้าไปบางครั้งนี่ในสวนในไร่นี่เอารถหนักเข้าไปนี่ไม่ได้นะ ต้องทำให้ต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆเสียหาย ดีไม่ดีบางครั้งนี่หน้าฝนนี่ออกไม่ได้นะครับนะรถเล็กนี่ช่วยๆกันผลักช่วยกันดันช่วยๆกันยกนี่ออกได้นะ ที่ผมใช้อยู่นี่นะครับ ก็ นั่นแหละครับถ้าประหยัดนี่ก็คือมันจะประหยัดอะไรมากมายก็มาตอบ คำถามให้สมาชิกแล้วกันนะครับนะที่ถามเข้ามาคลิปอาจจะไม่ได้ยาวนะ แต่อารมณ์ความรู้สึกที่ใช้มาคือมันไม่ต่างกันเยอะ ประหยัดก็ประหยัดกว่ากันนิดหน่อยนะนิดหน่อยไม่ได้เยอะไม่ได้แบบ <laughs> แล้วมันเป็นเบนซินไงเบนซินมันก็ นั่นแหละครับแรงบิดมันน้อยถ้าเป็นดีเซลแรงบิดมันเยอะใช่ไหม เครื่องมันอาจจะไม่ได้ใหญ่แต่ว่าแรงบิดมันก็จะเยอะกว่ามันก็สามารถ แบกขนของไปได้นะครับนะ รถที่เอาไว้ขนของ แบบนี้มันต้องอาศัยแรงบิดเยอะๆนะครับนะ เครื่องเบนซินนี่แรงบิดมันจะสู้ดีเซลไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นปกติ เขาก็เลยทดแทนมาด้วยรอบนะครับ ถ้าใครขับรถ ต้องลองนะต้องไปลอง660 ซีซีเสียงมัน โอ้โหมันวืดมากอะวืด ผมใช้ตัว 1,300 นี่ก็ถือว่า ไม่เห็นชัดเท่ากับเครื่องที่เป็น660 ซีซีนะ เสียงฟังรู้เลยครับนะว่ามันรอบมันจัด นะครับสตาร์ทรถทิ้งไว้เฉยๆนี่ ระเบิดก็กินน้ำมัน <laughs> ก็ลองดูครับลองดูแล้วแต่ความชอบนะครับนะแต่ผมว่ามันไม่ได้ประหยัดอะไรมากมาย นะครับ โอเคทางคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยว ถ้าเจอรถกระป๋อยังไง สภาพดีๆพอใช้ได้ก็จะมา ทำคลิปชี้เป้าให้แล้วกันครับตอนนี้ก็ตอบคำถาม เพื่อความรวดเร็วไปก่อนครับให้ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับนะก็รู้ก็จะมาตอบครับ ผมไม่ใช่สายช่างนะบางครั้งถามละเอียดเยอะๆเนี่ยอันนี้ตอบอาจจะตอบไม่ได้ครับแต่เกิด ตอบตามประสบการณ์ที่ใช้มาเนี่ยอันนี้พอได้ครับแล้วก็เอาไปวิเคราะห์เป็นข้อมูลกันเองครับนะเพราะผมตอบตามที่ใช้งานจริง โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะสำหรับคนชอบรถเล็กนะ ผมขายของนะผมขายของพวก อาหารปลา ไหลทะเลลายแดงกุ้งฝอยทะเลเนี่ยพวก ฟาร์มปลาอะไรสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับนะ ช่วงนี้ต้องทำมาหากินครับค่าน้ำมันแพงนะ <laughs> เดี๋ยวจะงงว่าทำไมคลิป มันมีพวกอาหารปลามาปนเกี่ยวข้องได้ยังไงนะครับ ก็อยากจะลงไว้เผื่อใครเปิดมาเจอนะครับนะช่องมันก็ ไม่ได้มีคนติดตามอะไรเยอะแยะครับ แล้วก็อยากจะได้ช่องทางไว้ขายของครับนะช่วงนี้ก็ต้อง ทำมาหากินนะครับนะทำคลิปเฉยๆมันไม่ได้ตังอะไรเยอะแยะเลยครับนะ ได้ตัง คลิปหนึ่งนี้มันก็ไม่ได้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นช่อง คอนเทนต์อะไรที่ว่าสนุกสนานเฮฮา หรือว่าวับแบมแบมนะครับนะอันนี้ก็แบบทำไว้เป็นข้อมูลเก็บไว้ให้คนที่ชอบรถเล็กไว้ดูเฉยๆนะครับเผื่อไว้หาข้อมูลกัน นะ โอเคไปแล้วครับ
I will be ready tonight. Be ready every day. I will be ready tonight. And I know you will be ready too.